ต้องบอกว่าเป็นการพัฒนาต้องบอกว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ที่ต้องติดตามกันต่อเนื่องเลยนะฮะในเรื่องของ อินเตอร์เฟียโรเมทรีนี่คืออย่างฮะคุณวรชัย
เป็นเทคโนโลยีการใช้ลำแสงเลเซอร์นะครับไปทำปฏิกิริยากับอะตอม เพื่อที่ให้ได้ได้อะตอมเย็นและอะตอมเดี่ยว
เอี เรื่องเดียวของแดดดี้เลย
เพื่อนำไปใช้ในเรื่องของการค้นหาแหล่งพลังงาน หรือแม้แต่ทรัพยากรธรรมชาติเลยครับ
โอ้เจ้าเจิญเจ้า
หาน้ำมันหาน้ำมันหาน้ำมัน
สวัสดีครับ เทคโนโลยีใกล้ตัววันนี้อาจจะดูเป็นเรื่องไกลตัวน้อยแต่ในอนาคตนะครับเป็นเรื่องใกล้ตัวเฮาแน่นอนนะครับโดยทางด้านศูนย์ความเป็นเลิศด้านฟิสิกส์คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่พัฒนาวิทยาการอินเตอร์เฟีย
เนี่ยที่แดดดี้เป็นอ่ะ
โรเมทรีอะตอมโดยกลุ่มนักวิจัยนะครับอาจจะใช้สาขาอะตอมแสงเนี่ยจะจากหลายสถาบันนะครับแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์เพื่อให้องค์กรนะครับความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้นำไปสู่การใช้งานได้เป็นอย่างดีนะครับงานด้านนี้จะเป็นอย่างไรและเอาไปใช้ได้อย่างไรพ้องนั้นเราไปติดตามกันเลยครับ
ไก่ ไม่เนี่ย
การพัฒนาอินเตอร์เฟียโรเมทรีเชิงอะตอมนี้นะครับเป็นการประยุกต์ใช้งานด้านวิจัยด้านอะตอม
โอ้ อาจารย์แดดดี้เต็มเลย นี่แดดดี้ออกทีวี
การเทคนิคการวัดความเที่ยงตรงสูง
แดดดี้ออกทีวีอีกแล้วโอ้โห
นำไปสู่การสร้างโปรแกรมวิจัยร่วมกันว่าจะสร้างต้นแบบเครื่องวัดค่าความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงที่แม่นยำและละเอียดเหนือกว่าเทคนิคแบบเก่า เพื่อที่จะพัฒนาไปเป็นอุปกรณ์ติดตั้งบนเครื่องบินนะครับที่ใช้ในการสำรวจแหล่งทรัพยากรน้ำมันก๊าซธรรมชาติสินแร่ในบริเวณพื้นที่ที่เข้าถึงยากโดยเฉพาะแหล่งพื้นดินหรือว่าใกล้ชายฝั่งเพื่อที่จะลดตัวเลยโดยในปัจจุบันนี้มีการใช้เทคนิคอินเตอร์เฟีย มิเตอร์เพื่อในการหมุนและก่อความลาดเอียงซึ่งจะมีความจำเป็นอย่างยิ่งนะครับในการที่จะเกี่ยวข้องกับการบินอวกาศนอกจากนี้ยังสามารถที่จะวัดความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงได้อย่างแม่นยำนะครับจะนำไปสู่ในใช้ในส่วนของ
โทรไปเมื่อกี้คุณแม่โทรมาเนาะ
ธรณีวิทยาการเคลื่อนตัวของเปลือกโลกและก่อการวัดระดับน้ำใต้ดินรวมถึงมาตรวิทยานะครับและก่อการสำรวจทางทหารโดยนะครับนอกจากนี้ศาสตราจารย์เกียรติคุณดรธีรพัฒน์นะครับวิไลทองก่อนได้กล่าวว่าคณะรัฐมนตรีได้มีมตินะครับซึ่งจะนำไปสู่การดำเนินการในการของ
ไอ้ที่ออกทีวีครั้งแรกอ่ะ
ของทางมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับประสบความสำเร็จในการดักอะตอมเดี่ยวนะครับซึ่งจะนำไปสู่การพัฒนาในส่วนของควอนตัมนะครับคือการคำนวณเชิงควอนตัมและก็นำไปใช้ในเรื่องของด้านไอทีได้โดยนะครับนอกเหนือจากทางด้านฟิสิกส์แล้วก็ยังนำเทคโนโลยีตัวนี้นะครับมานำไปสู่การหาควอนตัมโดยนั่นคือการไปใช้เทคโนโลยีสารสนเทศหรือการสื่อสารในปัจจุบันนี้นะครับบอกว่าจะเป็นเทคโนโลยี
แต่ที่นั่งอยู่ด้วยอ่ะเทพอ่ะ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  เทพ อ่ะ อ้าวนี่เพื่อนนะดินี่ แต่นี่เกือบเกือบเตี้ยสุดเลยอ่ะ
สามจี สี่จี หรือเทคโนโลยี ห้าจี ในอนาคตนะครับซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่เป็นวิทยาการใหม่ที่อาจจะมีการพัฒนาต่อยอดกันไปตอนนี้เป็นดำเนินการในระยะที่สองแล้วครับ
เจ้า
ซึ่งต้องบอกว่าการดำเนินการนี้จะมีการประชุมวิชาการเรื่องนี้นะครับในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สอง พันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่สมาคมฟิสิกส์ไทยที่จังหวัดกระบี่
อืม
ครับ
เจ้ามีเรื่องราวใกล้ตัวนะเจ้าที่สามารถที่จะมาพัฒนานะเจ้าในเรื่องของการใช้ประโยชน์
ครับสมมุติว่าพูดแล้วแต่ตัวทางอินเตอร์เฟียโรเมทรีเชิงอะตอมเนี่ยจะทำว่าเอ้ยมันยังมีอยู่และมันยังมีนักอยู่และจะทำให้เราหาได้ง่ายขึ้นต่อ
เจ้า
ครับ ทั้งหมดนี้เป็นเทคโนโลยีใกล้ตัวในช่วงนี้นะครับสำหรับสัปดาห์นี้ก็หมดเวลาแล้วนะครับสัปดาห์หน้ามีเรื่องราวอย่างดีๆมาฝากกัน